การออกมาร่วมขบวนคาร์ม็อบในครั้งนี้จึงไม่ได้หมายเพียงแค่การแสดงพลังต่อต้านรัฐประหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงให้ประชาชนผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตลอด 15 ปีทั้งคนที่บาดเจ็บสูญเสียถูกจับกุมคุมขังถูกไล่ล่าต้องหลบลี้หนีภัยหรือถูกอุ้มหายได้รับทราบว่ายังมีพลังของฝ่ายประชาธิปไตยยังคงสู้อยู่และยังคงมุ่งมั่นที่จะนำพาประเทศกลับคืนสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเราจะมีการแสดงสัญลักษณ์ขับรถยนต์ชนรถถังในวันดังกล่าวด้วย การออกมาร่วมขบวนคาร์ม็อบในครั้งนี้ จึงไม่ได้หมายเพียงแค่ การแสดงพลัง ต่อต้านรัฐประหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดง ให้ประชาชนผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตลอด 15 ปี ทั้งคนที่บาดเจ็บ สูญเสีย ถูกจับกุมคุมขัง ถูกไล่ล่า ต้องหลบลี้หนีภัย หรือถูกอุ้มหาย ได้รับทราบ ว่ายังมีพลังของฝ่ายประชาธิปไตยยังคงสู้อยู่ และยังคงมุ่งมั่น ที่จะนำพาประเทศ กลับคืนสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง แม้ว่าจะเป็นความยากลำบาก และก็เต็มไปด้วยอุปสรรคอันตราย ดังนั้น ในเชิงเนื้อหาสาระ เน้น เรื่องนี้ ทั้งก่อนวันงาน แล้วก็ในวันจัดกิจกรรมผ่านเวทีออนไลน์ เวทีออนไลน์ในครั้งนี้ จะมี อย่างเหมือนกับ2 ครั้งที่ผ่านมานะครับที่เราเคลื่อนกิจกรรมคาร์ม็อบ โดย เราได้เชิญวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒิและวิทยากรผู้มีบทบาทในการต่อสู้ ในช่วงเวลา 15 ปีนี้ ร่วมพูดคุยร่วมสนทนาในเวทีออนไลน์หลายท่าน เช่น อาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ เช่นท่านทูตรัฐ ทูตนอกแถว แล้วก็ยังมี นักวิชาการ อีกหลายท่าน ยังมีตัว หนุ่มสาว ที่ปรากฏตัวขึ้นเป็นพลังขับเคลื่อน ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย จะเป็นใครอย่างไรบ้างนั้น ขอให้ท่านสื่อมวลชนติดตามผ่าน เพจหรือว่า Twitter ของผมนะครับ ผมจะแจ้งให้ทราบในวันพรุ่งนี้แต่เบื้องต้น2รายชื่อ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบไว้ตรงนี้ก่อน ในวันนัดหมาย เคลื่อนขบวนนะครับเราจะพร้อมกันที่แยกอโศกในเวลาบ่าย 2 โมง หัวขบวน จะมุ่งหน้าถนนพระราม 4ท้ายขบวน ก็ต่อเนื่องกันมาตามปริมาณรถที่เข้าร่วมนะครับตรงมาทางซอยอโศก นะครับมาตัดถนนเพชรบุรี อาจจะยาวไปจนถึงถนนรัชดาภิเษกหรือไม่ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง ในวันนัดหมาย เวลา 15 นาฬิกา ก็จะมีการเคลื่อนขบวน เที่ยวนี้ทั้งขบวน จะมีธงสัญลักษณ์ร่วมกันสกรีนข้อความติดแฮชแท็กไล่ประยุทธ์ ซึ่ง เป็นเป้าหมายร่วมกันของประชาชนผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยอยู่แล้ว ในช่วงหลายปีมานี้ จะมีทั้งขบวนรถยนต์ ขบวนมอเตอร์ไซค์ แล้วก็จะมีขบวนพี่น้องชาวแท็กซี่ผู้รักประชาธิปไตยร่วมด้วย เนื่องจากคาร์ม็อบขับรถยนต์ชนรถถังคราวนี้ เราได้รำลึกถึง วีรกรรมความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ของชายธรรมดาผู้ขับแท็กซี่หาเช้ากินค่ำชื่อนวมทองไพรวัลย์ ซึ่งได้ตัดสินใจขับรถแท็กซี่คู่ชีพ พุ่งชนรถถังของคณะรัฐประหารเมื่อปี 2549 ถ้าคาร์ม็อบวันนี้เป็นรูปแบบกิจกรรมที่ตอบโจทย์ ในข้อจำกัดโควิด -19 ก็ต้องพูดว่าลุงนวมทองไพรวัลย์ คือจิตวิญญาณผู้เริ่มต้นคาร์ม็อบ ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในสังคมไทย เราจะมีการแสดงสัญลักษณ์ ขับรถยนต์ชนรถถัง ในวันดังกล่าวด้วย เพื่อ ประกาศการต่อต้านเผด็จการและคารวะ ความวีระอาถรรพ์ของลุงนวมทองไพรวัลย์ไปในคราวเดียวกัน เมื่อเคลื่อนขบวนนะครับ เราก็จะ ตรงจากแยกอโศก มุ่งหน้าไปถนนพระราม 4เลี้ยวขวาตรง แยกคลองเตยนะครับ แล้วก็พุ่งตรงไปเรื่อยๆมุ่งหน้าไป สะพานกรุงเทพนั่นหมายความว่า ไปถึงสะพานไทยเบลเยียมเลี้ยวซ้ายเข้าสาทรเหนือนะครับแล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นนราธิวาส ถึงแยกรัชดานราธิวาสก็ตรงไป นะครับวิ่งตรงเข้าถนนพระราม 3เรื่อยไปจนถึงสะพานกรุงเทพ วิ่งตรงถนนรัชดาภิเษกเข้าเส้นจรัญสนิทวงศ์พอจรัญสนิทวงศ์ก็จะเลี้ยว กลับมาขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้า และก็จุดหมาย อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็จะมี การแสดงเชิงสัญลักษณ์ ให้ทั้งโลกได้แลเห็นว่า ประชาธิปไตยในประเทศนี้ถูกคลุมถุงดำ มาแล้วเป็นเวลา 15 ปี กิจกรรมก็จะยุติตรงนั้นนะครับ เราประมาณการเวลาจากการสำรวจเส้นทางและระยะทาง ว่า น่าจะอยู่ภายใน 18 นาฬิกา ก็เหมือนเช่นดังทุกครั้ง ที่เคยจัดกิจกรรมกันมา ตลอดเส้นทางที่ผมได้เล่าให้ฟังนี้ เราได้เผยแพร่ไปแล้วทางสังคมออนไลน์ และผมก็ได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วชัดเจน จะไม่มี การขับเคลื่อนนอกเส้นทางไปจากนี้ จะไม่มีรูปแบบกิจกรรมนอกเหนือจาก ที่ผมได้เล่าให้ฟังนี้ จะมีการพูดจาประกาศสัญลักษณ์อะไรใดๆกัน ก็จะเป็นไปในขบวน แล้วก็ผ่านเวทีออนไลน์ ถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่มีเวทีปราศัย แต่ว่ามีสัญลักษณ์ อย่างที่ผมได้เรียนแล้ว แล้วก็ รถทุกคันที่เข้าร่วมขบวน เมื่อถึงจุดหมายอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับก็เป็นอันยุติกิจกรรม แยกย้ายกันกลับด้วยความสงบเรียบร้อยเหมือนที่เราปฏิบัติกันมา ผมมั่นใจว่าการจัดกิจกรรมคาร์ม็อบ ในวันที่ 19 กันยายนนี้ จะได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ทั้งที่เข้าร่วมขบวน และทั้งที่อยู่สองข้างทาง แล้วก็ยังมั่นใจด้วยว่าทุกอย่าง จะเริ่มต้นและจบลงตามกรอบเวลาอยู่ในเส้นทางตามรูปแบบและเป้าหมายกิจกรรมไม่มีเหตุกระทบกระทั่งเผชิญหน้าหรือความรุนแรงใดๆถ้าจะสังเกต การออกจากแยกอโศก ไปสู่เป้าหมายอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมันมีหลายเส้นทางนะครับ แต่เราเลือกเส้นทางนี้ เพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงพื้นที่เปราะบาง พื้นที่เงื่อนไขทั้งหลาย ไม่ให้มีการเผชิญหน้าใดๆกับทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ ในส่วนของ ผู้เข้าร่วมในกิจกรรม ขณะนี้ก็ทราบว่ามีการตอบรับมาหลายคนหลายกลุ่ม ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกลุ่มที่แสดงเจตนาร่วมกันและจะรักษาแนวทางของการต่อสู้ด้วยกัน วันนี้คุณสมบัติบก.ลายจุดพอดีตรงกับนัดหมายฉีดวัคซีนครับ ก็เลย ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวด้วยแต่ว่าในวันที่ 19 ก็จะร่วมขบวนไปด้วยกันเช่นเดิมนะครับนี่คือตัว เส้นทาง แล้วก็รูปแบบ ผมอยากจะ เน้นย้ำ ถึงฝ่ายผู้มีอำนาจอีกครั้งนะครับ แน่นอนที่สุด กิจกรรมนี้ตรงไปตรงมา ว่าเราไม่ยอมรับและขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่เราไม่ได้ประกาศการเป็นศัตรูกับรัฐไทย เราไม่ได้ประกาศการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานใดๆดังนั้นเราหวังใจว่าจะได้รับความร่วมมือ อำนวยความสะดวกและก็ดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยงานเป็นอย่างดี ในส่วนของ สถานการณ์อื่นๆที่แวดล้อมเกี่ยวข้อง เช่น บรรยากาศความขัดแย้งภายในของรัฐบาล หรือ การคาดการอายุของรัฐบาลหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าหากมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น ก็อาจจะพูดคุยกันในขบวน หรืออาจจะพูดคุยกันในวาระอื่นๆนอกเหนือจากนี้ซึ่งเราก็จะติดตามความเคลื่อนไหวนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป หลัง 19 กันยายน จะมีการเคลื่อนไหว ในรูปแบบคาร์ม็อบหรือรูปแบบอื่นใดอีกหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ผมยืนยันว่าทุกขั้นตอน ทุกกระบวนการ ไม่ให้มีการกระทบกระทั่ง ไม่ให้มีเกิดความรุนแรง ไม่ให้มีเกิดการปะทะหรือเสียหายใดๆทั้งสิ้น นอกเหนือจากการแสดงพลังต่อต้านอำนาจเผด็จการ ซึ่งเราชัดเจนในข้อนี้มาตลอด ทางกายภาพจะไม่มีการกระทบกระทั่งไม่มีการยกขบวนไปปิดล้อม ไม่มี การบุกเข้าไปกดดันบุคคล หรือสถานที่สำคัญของรัฐใดๆทั้งสิ้นครับขณะนี้มันมีสัญญาณบางอย่าง ว่าผู้มีอำนาจ อาจจะเลือกใช้วิธีการใช้กำลัง กับ เยาวชนหรือประชาชนที่ชุมนุมอยู่ที่นั่น ซึ่งต้องส่งเสียงไปถึงรัฐบาลไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าอย่าได้กระทำเช่นนั้น การบาดเจ็บหรือการสูญเสียของเยาวชนประชาชน ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่การแก้ปัญหา และไม่สามารถจะทำให้สังคมไทยออกจากความขัดแย้งนี้ได้ ผมเรียกร้องหลายรอบแล้วนะครับ ว่าคำว่าควบคุมฝูงชน มันต้องไม่หมายถึงเพียงแค่กระสุนยางแก๊สน้ำตาหรือน้ำผสมสารเคมี แต่มันต้องหมายรวมถึงการเจรจามันต้องหมายรวมถึงการรับฟังการพยายามทำความเข้าใจคนที่ออกมา การหยิบยื่นกลไกส่วนอื่นของรัฐเข้าไปสัมผัสปัญหาเข้าไปเยียวยาเข้าไปแก้ไขความเจ็บปวดหรือผลกระทบหลายคนที่อยู่ในนั้นผมติดตามข่าว เขาสูญเสีย จากความล้มเหลวของรัฐบาลในการจัดการวิกฤตโควิด -19 บางคนพ่อตายแม่ตายบางคนตกงานขาดรายได้ หรืออีกมากมายสารพัดที่เป็นเงื่อนไขของชีวิต ไม่มีภาพเหล่านี้เลยนะครับ รัฐไปเหมารวม ว่าคนกลุ่มนี้เป็นผู้ร้ายเป็นผู้ก่อความวุ่นวาย เป็นคนออกมาสร้างปัญหาให้กับสังคมไปเสียหมดทั้งที่จริงๆหลายคนเป็นเหยื่อ ไม่ได้เป็นเหตุแต่เป็นผล จากสภาพปัญหาที่ คนทั้งประเทศพบเจออยู่เวลานี้ ผมก็ต้องเรียกร้องอีกทีแหละครับ ว่าแทนที่จะ ใช้กำลังเข้าปราบเข้าสลายการชุมนุม มันน่าจะใช้ความเมตตาและก็กลไกทุกอย่างของรัฐที่มีเข้าไปสลายความเจ็บปวดเข้าไปสลายความทุกข์ยากในใจ ของคนกลุ่มนี้เสียก่อน จับวันหนึ่งหลายสิบคน ท่านรู้หมดตัวตนเป็นใคร บ้านช่องอยู่ที่ไหน ข้อมูลบัตรประชาชนข้อมูลทะเบียนราษฎร์ อยู่ในมือเจ้าหน้าที่หมดแล้วอย่างน้อยที่สุดกับกลุ่มคนที่ถูกจับกุม ท่านเคยสนใจส่งหน่วยงานอื่นตามไปดูที่บ้านไหม ตามไปถึงต้นตอของปัญหาไหม ไอ้ที่เขาอ้างว่าพ่อตายแม่ตายเพราะโควิดมันจริงหรือไม่ ที่เขาอ้างว่ามันสูญเสียสารพัด หลายเดือนแล้วการเยียวยาใดๆจากรัฐก็เข้าไม่ถึง ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร เรื่องพวกนี้ เป็นหน้าที่โดยตรงของรัฐนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ผมหรือใครต่อใครพยายามจะเรียกร้องด้วยซ้ำไปแต่รัฐไม่ทำ ถ้าตามไปบ้านก็ตำรวจอีกนั่นแหละครับตามไปขู่ หน่วยงานฝ่ายความมั่นคงอีกตามไปกดดัน ซึ่งมันไม่ใช่ ลองเปลี่ยนวิธีคิดลองปรับวิธีการสิครับผลที่ได้มันอาจจะออกมาแตกต่างกันก็ได้สำหรับสถานการณ์ที่ดินแดง มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ผมอยากจะสื่อสารถึงรัฐและสังคม คือเมื่อวานนี้ เป็นวันครบรอบ1 เดือนของน้องเยาวชนวัย 15 ปีที่ถูกยิงโดยกระสุนจริง แล้วยังคงอยู่ในอาการสาหัส ร่างกายเป็นอัมพาตไม่รู้สึกตัว ในโรงพยาบาลเวลานี้ เมื่อวานผมได้รับการประสานจากสื่อมวลชน ว่าได้เข้าไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้อง และคุณแม่ของน้อง เขาก็อยากสนทนากับผม ก็ได้โทรศัพท์พูดคุยสอบถามอาการของน้อง สอบถามความคืบหน้าของคดี อาการของน้องก็อย่างที่ผมพูดแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ยังอยู่ในห้วงวิกฤตน่ากังวลอย่างยิ่ง แต่ว่าความคืบหน้าของคดีก็น่ากังวลไม่ได้แพ้กันเพราะว่า1 เดือนแล้วไม่มีความคืบหน้า ฝ่ายครอบครัวของผู้บาดเจ็บ ไม่ได้รับการแจ้งความคืบหน้าใดๆนอกจากบอกว่ากำลังดำเนินการอยู่ แม่ของน้อง สะท้อนความเจ็บปวด ว่าครอบครัวเขาเป็นเพียงประชาชนธรรมดาเป็นเพียงคนตัวเล็กๆเมื่อถูกกระทำเช่นนี้แล้ว ก็ยังไม่รู้ ว่าจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมเอาจากไหน ดังนั้นเรื่องนี้ อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้มีอำนาจในรัฐบาลเข้ามาดูอย่างใกล้ชิดนะครับ เรื่องมันเกิดในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับสน.พื้นที่ตรงนั้นเชื่อว่ามีกล้องวงจรปิดหลายตัวหลายมุม แล้วกระบวนการสืบสวนสอบสวนดำเนินการโดยสน.เอง ขณะที่กระแสข่าวบางแหล่ง ทำนองว่ามีความเชื่อมโยง กับกลุ่มคนในสน.เกี่ยวข้องกับผู้ก่อเหตุหรือเกี่ยวข้องกับกรณีนี้หรือไม่ ดังนั้นความมั่นใจเรื่องความเป็นธรรม มันมีคำถามข้อใหญ่อยู่ในใจของ ครอบครัวผู้บาดเจ็บ ทางที่ดีเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ ผมไม่ได้ปรามาสหรือไปด้อยค่ากลไกของเจ้าหน้าที่ หรือไปกระทบกระทั่งกับสน.ดินแดงนะครับแต่ผมว่าเพื่อความสบายใจ มันควรโอนให้หน่วยงานอื่นเช่นกองปราบ เข้ามารับผิดชอบทำคดีหรือไม่ นี่ก็มีการออกหนังสือเชิญผมไปให้ข้อมูลให้ปากคำเนื่องจากว่าผมเป็นคนโพสต์ข้อมูลจาก แหล่งข่าวที่ผมได้รับมาว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น ผมก็ยินดีเกี่ยวข้อง กับคนในสน.ขนาดไหน ผมว่าให้กองปราบเข้าไปทำหน้าที่ น่าจะ เกิดบรรยากาศอย่างน้อยที่สุดสภาพจิตใจของ คุณแม่หรือครอบครัวของน้อง น่าจะดีกว่านี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ